เอิ้นว่าว่ะ สองขวด
แมน นึกว่าถ่ายรูปก็เลยจะหลบให้
ต่อไปผมมีคนเฒ่าเลย ต่อไปจะไม่มีคนแก่ อ่าลูกหลาน
เป็นการบูชา
บุรุษบ้านแรกยกให้ไม่ให้ลูกยกให้ที่นั่น
แจกไว้หลังหลังคนละดอกข้างหลังบุญแจกไปจับไป
ดูยุพี่ครับ ดูยุพี่ครับ
น่าเขียนให้ยกแขน
เอาแจกเอา เอา คุยไว้เลยว่าพยายามก่อนอะไรสุดเลย
เออใส่กางเกงในตัวเดียวไปไหลสดจะได้ลงจะยังไงครับ
ที่สามขอให้
ของขาดของขาด
เราจะต้องเรียนบูชา
สิแต่
แพ้ถูกแพ้ถูก
ประตูมันอะไรมันจะหุ่นมัน
แพ้ถูก
แพ้
ท่านจะอยู่ในภพภูมิใดก็ช่างขอให้เปิดโลกเปิดทาน มารับเสวยก็อาหารผลทานของลูกหลาน ที่ข้าพเจ้าได้จัดแจงเป็นบริวารทั้งสิ่งของอาหารหวานคาว ในครั้งนี้ ถ้าหากว่าท่านได้มาเสวย ของอาหารหวานคาวของลูกหลานที่บรรอยู่ข้างลูก